เริ่มต้นช่วงนี้นะครับมาอัปเดตข่าวต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้แล้วก็มาเลเซียนะครับในสถานีรถในการเดินทาง ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหน ให้ช่วยใช้สติสัมปชัญญะมองซ้ายแลขวา
ครับ
อืม
ดูหน้าดูหลังให้ดีๆนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อ่า
ข่าวเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งมาเลเซียก็เตรียมหาเทคโนโลยีติดตามสัญญาณบนเครื่องบินนะครับที่จะสามารถระบุตำแหน่งเครื่องบินได้ครับ เอาละครับมาดูเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้กันก่อนนะครับโดยเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นในสถานีรถประจำทางที่ตั้งอยู่ในเมืองโกยางทางตอนเหนือของกรุงโซลนะครับในเกาหลีใต้นะครับทำให้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตและ6รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก42รายนะครับในจำนวนดังกล่าวมี2รายที่มีอาการสาหัสและก็มีแนวโน้มที่ยอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มมากขึ้นครับส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่าต้นเพลิงน่าจะอยู่บริเวณพื้นที่ที่กำลังมีการก่อสร้างซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคียงกับสถานีรถประจำทางในขณะที่สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้ก็รายงานว่าร่างผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ถูกพบในบริเวณห้องน้ำใกล้ๆกับพื้นที่ที่ก่อสร้างดังกล่าวครับ
ค่ะขณะที่ประเทศมาเลเซียนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการบินจำนวนกว่า 50 คนค่ะซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศต่างๆทั่วโลกเดินทางไปเข้าร่วมการประชุมที่จัดขึ้นนะคะในกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อหารือร่วมกันเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่จะใช้พัฒนาอุปกรณ์รับสัญญาณบนเครื่องบินที่สามารถระบุตำแหน่งเครื่องบินได้แบบทันท่วงทีหรือที่เรียกกันว่าเรียลไทม์ค่ะรวมถึงการอัปเดตข้อมูลจากกล่องดำเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถรับรู้สถานการณ์ล่าสุดบนเครื่องบินได้ตลอดเวลานะคะซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นเวลา 2 วันค่ะได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MS370 นะคะซึ่งหายไปสาบสูญพร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือนะคะ239 คนตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นเหตุการณ์นะครับที่ค่อนข้างจะระทึกทีเดียวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่เมืองอิวาเตะประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะครับจากวง
ค่ะ
AKB48 นะครับก็ถูกกลุ่มชายนะครับ อันนี้ไม่ทราบชื่อนะครับ
ทำร้าย
ค่ะ
ก็มาทำร้ายนะครับโดยใช้มีดแทงแล้วก็แฝงตัวไปในกลุ่มของแฟนคลับนั่นเองครับมาดูรายละเอียดของข่าวกันครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าได้เกิดเหตุทำร้ายร่างกายนักร้องสาวในประเทศญี่ปุ่นครับ ก็อยู่ที่เมืองขออภัยนะครับ ก็ชื่อว่าคาวาเอรินะนะครับอายุ 19 ปี แล้วก็อิริยามะอันนะครับอายุ 18 ปี 2 นักร้องสาวสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป AKB48 ครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทั้งสองถูกทำร้ายนะครับร่างกายนะครับ โดยคนร้ายเนี่ยได้ใช้อาวุธคล้ายมีดด้ามยาวครับทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในงาน fan meeting and Check Event ครับที่จังหวัดอิวาเตะนะครับประเทศญี่ปุ่น โดยคนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นครับนำอาวุธมีดด้ามยาวนะครับทำร้ายร่างกายกลุ่มสมาชิกในวง จนเป็นเหตุให้คาวาเอะริรินครับได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ขณะที่อิริยามะอันนะครับมีดพาดไปโดนที่แขนนะครับซึ่งทันทีที่เกิดเหตุสตาฟที่เห็นเหตุการณ์ และก็อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็ได้รีบเข้าไปช่วยนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับ1รายด้วยกันครับ
สำหรับวง AKB48 นะครับก็เป็นศิลปินกลุ่มที่ได้รับความนิยมในฐานะที่เป็นไอดอลที่คุณสามารถพบปะได้ ซึ่งจะมีการจัดงานให้แฟนๆ ได้สนทนาแล้วก็จับมือจับไม้กับสมาชิกที่ชื่นชอบได้ แต่หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้ต้องยกเลิกงานมีตติ้งจับมือเมื่อวานนี้ไปนะครับทั้งนี้ในงานที่ อิวาเตะนะครับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยราว100 คนนะครับแต่ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยกลับมีการใช้ระบบการ สุ่มตรวจสัมภาระแล้วก็ค้นตัวผู้คนที่เข้าร่วมงานแบบสุ่มนะครับทำให้ทีมงานจะต้องพิจารณามาตรฐานการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นหลังจากนี้ ซึ่งจากการสอบสวนพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุชื่ออุเมดะซาโตโร่นะครับอายุ 24 ปี ซึ่งมารดาของผู้ก่อเหตุระบุว่าไม่น่าเชื่อว่าบุตรชายของเธอจะก่อเหตุได้ เพราะว่าเป็นคนเงียบๆแต่ก็ต้องว่าไปตามความผิดอย่างไรก็ตาม ทั้งคาวาเอะและก็อิริยามะปลอดภัยดีแล้ว แล้วก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ในวันนี้ครับ ส่วนสตาฟที่ได้รับบาดเจ็บก็ ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ ต้อง ทำให้ นักร้อง
ครับ
ค่ะ
ต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของการ meeting แบบว่าไม่มีการตรวจเรื่อง
ใช่เพราะว่า ใกล้ชิด ค่ะ
อ่า
ของความปลอดภัยนะฮะปกติแล้วสังเกตเห็นว่า
อืม
ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยจะมีมากนักในการที่
ครับ
ศิลปินโดนทำร้ายนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมีแค่ทำอัตวนาฏกรรมอย่างวง X Japan แต่ใน
อืม ครับ
อืม
ต่างประเทศอย่างประเทศอังกฤษนี่ก็มีผู้คนที่ทำร้ายศิลปินที่เขาชื่นชมชื่นชอบ อย่างเช่นจอห์นเลนนอนนี่ก็
อืม
ดักนะครับมาดักหลายวันแล้วก็มายิงที่หน้าอพาร์ตเมนต์เลย
โอ้ ครับ
นะครับ ก็
อันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะคะ
ต้องช่วยๆกันดูนะครับ ใส่ใจกันนิดนึง
เดี๋ยวเรามาดูข่าวในประเทศกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับผู้คนที่ชื่นชอบ OTOP นะคะหรือว่าสินค้าต่างๆที่เป็นของดีแต่ละจังหวัดค่ะวันนี้มีข่าวดีมาฝากนะคะกับงาน OTOP Mid Year 2014 ค่ะที่กำลังจะจัดขึ้นนะคะรวบรวมสินค้าขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดมาฝากกันค่ะ งาน OTOP Mid-Year ในปีนี้นะคะมีการจำหน่ายอาหารขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดเช่นเคยค่ะอย่างเช่นในภาพที่เราได้เห็นนะคะคุณผู้ชมมีข้าวหลามจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซาลาเปาทับหลีเมืองละนองรวมถึงผลิตภัณฑ์การแต่งกายผ้าไทยกระเป๋าสานจากพืชธรรมชาติค่ะ โดยอาหารและผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดจำหน่ายในงานนะคะจะมีราคาพิเศษกว่าทุกครั้งเนื่องจากผู้ซื้อได้พบปะกับผู้ผลิตโดยตรงค่ะ ด้านคุณพรพลเอกอรรถพรนะคะประธานเครือข่าย OTOP ประเทศไทยกล่าวว่าประชาชนที่มางาน OTOP Mid-Year นะคะนอกจากจะได้ของอร่อยแล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอีกด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ซึ่งการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีการรวบรวมสินค้าโอท็อประดับเด่นๆของทุกจังหวัดนะครับเข้ามารวมกันไว้ที่นี่ และโดยเฉพาะยิ่งนโยบายของทางกรมพัฒนาชุมชนเที่ยวเนี่ยให้มีในโซนโอท็อป Outlet ก็คือเป็นโอท็อปเด่นๆของจังหวัด แล้วก็มีการลดราคา มีการแจก voucher เพื่อให้มีการลดราคาพิเศษด้วย ถ้าท่านมาเที่ยวงานโอท็อป Mid-Year เนี่ย มาที่เดียวท่านก็ได้เที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับ ท่านได้จับจ่ายใช้สอยในราคาประหยัด แล้วก็มีโอกาสอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อสินค้าในงานเนี่ยมันจะกลับสู่ชุมชนเป็นรายได้ไปยังชุมชนได้โดยตรงเลย
สำหรับผลิตภัณฑ์ OTOP ที่โดดเด่นนะคะและก็ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวแล้วก็นักช็อปในปีนี้นะคะต้องขอยกให้ของดีเมืองมหาสารคามค่ะที่เขานำต้นกกมาแปรรูปนะคะเป็นเสื่อกกที่มีจุดเด่นค่ะก็คือลวดลายแบบมัดหมี่นะคะแล้วก็ย้อมสีด้วยธรรมชาติรวมทั้งยังตอบรับกับความทันสมัยนะคะทอด้วยเสื่อกกหลายขนาดมีทั้งแบบผืนยาวนะคะแล้วก็ม้วนสำหรับพกพาแบบที่นอนปิกนิกก็มีค่ะอย่างที่เราเห็นในภาพเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการต่อยอดและก็เพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าของชุมชนหัตถกรรมบ้านแพงจังหวัดมหาสารคามค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบสินค้าโอท็อปแบบนี้นะคะก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่
บั้งไฟที่จังหวัดอะไรบั้งไฟ
1 มิถุนายนนี้นะคะฮ1-8 Impact เมืองทองธานีค่ะ
ครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือจะบอกว่าสินค้าไทยนะครับ โดยเฉพาะสินค้า OTOP เนี่ยนะครับก็โด่งดังไกลถึง
ค่ะ
ครับ
ทั่วโลกนะครับ
ใช
ครับ
่
ถ้าเขาจะมีการจัดเรทของเขา ถ้าสมมติว่า5ดาวเนี่ยก็จะสามารถที่แบบว่าส่งออกต่างประเทศได้
ส่งออกนอกได้
ในเรื่องคุณภาพต่างๆ ทั้งของกินของใช้นั่นเอง
ก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจของหลายๆจังหวัดนะครับที่นำเอา
ครับ
ค่ะ
ของดีของเรามานำเสนอนะครับสำหรับเรื่องของอุปโภคบริโภคแล้วก็ของใช้อะไรต่างๆเอ๊ะรู้สึกว่าจะขาดอะไรไปนิดไหม
ขาดอะไรครับ
บั้งไฟ
อ๋อบั้งไฟโอ้เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่จังหวัดทางภาคอีสานนะครับ
ใช
ครับ
่ค่ะ
ก็มีการจุดบั้งไฟกัน ปรากฏว่าคนบริเวณแถบนั้นก็เป็นภรรยานะครับที่ไปยืนดู
ครับ อืม
นะครับ ปรากฏบั้งไฟ ไม่ตกใส่หัวปั๊บก็เสียชีวิตเลย
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับใช่แล้วนะครับ
เสียใจด้วยครับครับ นอกจากจะมีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆแล้วนะครับเรื่องของความเป็นอยู่การกินการใช้เนี่ยก็มีส่วนอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเป็น
ครับ
ค่ะ
ยุคของโลกาภิวัตน์แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของความเจริญเหล่านี้นะครับสามารถที่จะมามีผลกระทบนะครับกับเรื่องของการแต่งกายหรือว่าเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยเช่นเดียวกันนะครับติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณชุตินาถพงทองวัฒนากันเลยนะครับเชิญครับผม
Put peach in the mix.
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สุภาษิตที่อยู่คู่กับหญิงไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณ แน่นอนค่ะ ว่านอกจากการแต่งหน้าทำผมแล้ว เสื้อผ้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยดึงดูดให้ผู้อื่นสนใจ และยิ่งถ้าใครใส่เสื้อผ้าบ่งบอกความเป็นตนเองมากที่สุด ก็ยิ่งทำให้เป็นที่ชื่นชม คงไม่มีวัยรุ่นสมัยนี้ใส่โจงกระเบนห่มสไบเดินสยามขึ้นรถไฟฟ้าไปไหนต่อไหน แต่ถ้าจะมีใครสักคนทำแบบที่ว่า ก็คงถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดแน่ๆ ทั้งที่ความจริงชุดไทยเหล่านี้ถือเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่แสดงออกให้สากลรับรู้ถึงความเป็นไทย จากสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมืองร้านนี้จะสามารถอยู่รอดได้อย่างไร เจ้าของร้านขายชุดล้านนาในเมืองเชียงใหม่เล่าว่า การเปิดร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมืองในช่วงแรกๆ ไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร แต่ก็เชื่อว่าศิลปะผ้าพื้นเมืองเหล่านี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของชาวไทยเหนือตอนบน
เพราะพี่เปิดในยุคที่ว่า คนไทยโดยเฉพาะคนเชียงใหม่เนี่ย เป็นกระแสนิยมของนอกจากฮ่องกงหรือเกาหลี ยุคนั้นจะเป็นยุคแบรนด์เนมเข้ามาใหม่ๆ
การแต่งกายของชาวล้านนาจะนิยมนุ่งผ้าซิ่น แบ่งตามชนกลุ่มได้ 4 กลุ่ม
ผ้าซิ่นก็จะเป็นโดยหลักก็คือจะเป็นผ้าซิ่นตีนจกตัวนี้นะคะ เป็นซิ่นที่ตัวมีลายเป็นขวาง และต่อด้วยตีนที่ทอด้วยวิธีการจก นะคะ เรียกรวมว่าผ้าซิ่นตีนจก อันนี้เป็นตัวซิ่นเอกลักษณ์ของกลุ่มไทยยวนหรือคนเมือง อันนี้กลุ่มไทยใหญ่ กลุ่มไทยใหญ่นี่หรือรัชฉานเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือซิ่นลายคลื่น ตรงนี้จะเป็นลายคลื่นนะคะ พวกนี้ก็ทอด้วยวิธีการเกาะล้วง กลุ่มไทยลื้อเนี่ยเอกลักษณ์เด่นของเขาก็คือว่าจะมีลายตรงช่วงกลางของลำตัว กลุ่มไทยเขินนี่ จริงๆแล้วตัวผ้าสิ้นจะไม่ค่อยมีลวดลายอะไรมากก็จะมีแค่เป็นลายตาเป็นริ้วตรงกลางแล้วก็ ต่อด้วยข้างล่างเป็นเชิงสีเขียวเรียกอย่างว่าสิ้นตีนเขียว
แม้กระแสสังคมในยุคนี้จะลุ่มหลงไปกับแฟชั่นตะวันตก พี่อัญชลีในฐานะคนอนุรักษ์ผ้าล้านนากลับมองว่าเป็นเรื่องปกติ และเชื่อมั่นว่าวัฒนธรรมการแต่งกายของคนไทยจะไม่มีวันสูญหาย
ยิ่งโลกวิวัฒนาการไปมากเท่าไหร่โลกแห่งเทคโนโลยีหรือแฟชั่นอะไรก็ตามเนี่ย มนุษย์ทุกคน สิ่งที่เป็นดั้งเดิมหรือ original หรือเป็นรากของทุกคนที่อันนี้พูดถึงทุกประเทศนะคะ ก็จะยิ่งหันกลับมามองตัวเองมากขึ้นเท่านั้นถึงแม้ว่า มันจะลดหรือมันจะแผ่วลงเนี่ยนะคะแต่ก็ คิดว่ามันคงยังไม่หมดไปง่ายๆในเรื่องที่ว่าคนจะมานิยมของไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ร้านเสื้อสีสันพันไม้เป็นธุรกิจเสื้อผ้าที่ต้องต่อสู้กับกระแสแฟชั่นปัจจุบันเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความรักในงานศิลปะผ้าล้านนา จึงขออาสาสืบทอดวัฒนธรรมเหล่านี้ แม้ว่าพี่อัญชลีจะเชื่อมั่นว่าวัฒนธรรมด้านการแต่งกายของชาวล้านนายังคงอยู่กับจิตใต้สำนึกของคนไทย แต่ทางร้านเองก็คงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเครื่องแต่งกาย เพื่อให้ตอบรับกับกระแสนิยม แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็นล้านนา ณัฐพล พรหมสอนถ่ายภาพ ชุตินาถ พงทองวัฒนา โมโน 29 รายงาน
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โยงใยไปถึงเรื่องของเสื้อผ้า
ครับ
ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของ young designer ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆของไทยเราก็สามารถจะผลักดันเรื่องของความคิดของเราให้ก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างเช่นตอนนี้ในโลกนะครับอย่างเช่นประเทศยูเครนเนี่ยเมื่อ
อืม
ครับ
ก่อนเขาก็มักจะมีเวลาว่างก็จะไปเที่ยว ประเทศนู้นประเทศนี้เพราะว่าในยุโรปอยู่ใกล้กัน
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีเขาเรียกว่ากระแสในการ
อืม
ชาตินิยม
ครับ
เอาพวกเสื้อผ้าเก่าๆ
อืม
แล้วก็มองดูศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมของตัวเอง เช่น
อ่า
อืม
เดียวกันครับคนไทยเราก็น่าจะมีโอกาสอย่างนั้นบ้างนะครับ
อีกหนึ่งแบรนด์นะคุณพ่อที่คุณลูกภาคภูมิใจเนี่ยนั่นก็คือแบรนด์สิริวัณวลี
ครับ ครับแบรนด์อะไร
อื
ของพระองค์หญิงนั่นเองนะครับก็
ม ค่ะ
ครับ
โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนั่นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาที่เรื่องราวปิดท้ายในช่วงนี้ดีกว่าครับของหุ้นนะครับต้องบอกว่าหุ้นเนี่ยเมื่อวานนะครับเปิดตัวในรอบสัปดาห์นี้นะครับไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับเพราะเปิดตัววันแรกของสัปดาห์นะครับก็ดัชนีอ่อนตัวนะครับแล้วก็ติดลบไปนะครับเกือบทั้งวันครับจนมาปิดตลาดลดลงไปนะครับ
ดีจัง
8.55 จุดนะครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับกับช่วง Something to Know ครับ